ก็ยินดีต้อนรับเข้าช่อง Aquatic Hunter นะ ตอนแรกผมมาตกเหยื่อปลอมไม่กินครับ แต่เอาชิงหลิวมาด้วย เดี๋ยวลองตกปลาซิวกันดีกว่า จะได้หรือเปล่าไม่รู้ จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวลองดูเหยื่อ ไม่มีนะ มีลูกชิ้น เดี๋ยวด้วยลูกชิ้น มาแล้วครับ ตัวใช้ได้เลย นี่นะตัวเบลเลอร์เลย ซิวเจ้าพระยา ซิวควายเจ้าพระยา ตัวที่สองมาแล้ว ตัวใหญ่จะได้นะ ดูตัวดิ โอ้พังเลยทีนี้ นี่เป็นคมเลย เท่านิ้วชี้ผมนะตัว สุดยอด เหยื่อลูกชิ้นไม่ค่อยเหมือนกับกุ้งครับ มันเละง่าย มันฉีกง่าย ไม่เหมือนกุ้ง กุ้งมันจะแบบดีกว่า ปลาก็กินดีกว่านะกุ้ง ลูกชิ้นไม่ค่อยดี ตัวนี้ไม่ใช่ปลาซิว เป็นไอ้นั่น หนามหลังครับ เอาไปทอดกรอบ หนามหนังอีกแล้ว นี่ครับ หนามหนังอีกแล้ว ตัวก็ดีอยู่นะ เนี่ยตัวเล็กๆหนามหลังอีกแล้ว ถ้าริมๆมันจะเป็นเนี่ยครับ กระแห่ทองตัวนี้กระแห่ทองนะ หนามหลังอีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่เว้ยตัวนี้ กระแห่ทองนะ กระแห่น้อยนะ ดูตัวเลยครับ ไม่รู้กล้องจะเห็นแล้วนะตัว ดู สุดยอด โอ้โหมาแล้วตัวใหญ่ นี่ครับตัวสวยเลย สังกวาดอีกแล้วสังกวาดครับตัวน่าเบื่อเลย ตัวใหญ่มาแล้วครับตกโคตรยากเลย ไม่ค่อยได้ หมาไม่มีเจ้าของมาขโมยกินปลาให้ถุงจะหมดแล้วเหลือแค่นี้ ไอ้บ้าเอ้ย เราก็ประมาท กิน ตัวใหญ่ด้วยนะมันเหลือไม่กี่ตัวแล้ว ถ้าเป็นกุ้งจะดีกว่านี้ครับดูตัวดิ ใหญ่มาก ตัวสุดท้ายครับ พอแล้ววันนี้ พอแล้ว วันนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะ ก็มาสรุปผลคลิปนี้นะ เหลืออยู่แค่นี้ผมว่าผมตกได้หลายตัวนะแต่ว่า หมาขโมยถุงปลาไปกินครับไม่เป็นไร ปล่อยมันมันหิวนะหมาจรจัดครับ มันก็คงหิวมันเนี่ยเหลือไม่ถึง10ตัวถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับวันนี้มาตกปลาซิวกันที่เจ้าพระยา